หลายคนบอกว่าเปิดไฟทิ้งไว้เปลืองไฟ
ก็แล้วทำไมฮ่องกงเปิดเอาไว้
อืม
เวลาเศรษฐกิจตกต่ำมีการประกาศเป็นทางการว่า
ยิ่งต้องเปิดไฟใช่ไหม อืม
ให้ทุกบ้านเปิดไฟพร้อมกัน
อ๋อ
และเห็นไหมว่าเขาผ่านวิกฤตมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เขาก็
อืม
ยิ่งเจริญรุ่งเรือง
อืม
เพราะว่าเขาพร้อมใจกันทำฮวงจุ้ย
อืม
โดยไม่ประหยัดไฟ
อืม
ไม่ใช่บอกพอถึงเวลาประหยัดแล้วรีบไปดับไฟตามถนนหนทางอันนั้นมันยิ่งแย่เพราะพลังมันจะไม่เดิน
อืมอืม
นะ
แล้วจำเป็นต้องเป็นกี่ดวงฮะหนึ่งสองสาม
เป็นกี่ดวงเหรอครับไฟเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อมันอยู่รวมกัน ในจำนวนสอง สาม ห้า เจ็ด สองดวงสามดวงห้าดวงเจ็ดดวง นะฮะเราจะ ไม่ทำ
อืม
ครับ มันจะเป็นอัปมงคล
สองสามห้าเจ็ดถ้าเป็นไฟนะ
ครับ ถ้าเป็นไฟถ้าอยู่รวมกัน
อืม ถ้าอ๋อเป็นพวงอย่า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 งนี้ใช่ไหม
อ่าเป็นพวง ค่ะ
ถ้าพวงนี้มีห้าดวงไม่ได้
อ่าอย่างเช่นตั้งอยู่คู่กัน
อย่างนี้ไม่ได้
สอง
อ่า
ตั้งอยู่รวมกันสาม
สามไม่ได้
อยู่รวมกันห้าอย่างนี้ไม่ได้
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นข้างประตูซ้ายขวามันคนละข้างกัน
สอง อ่า อย่างนั้นได้
อ่ามันคนละข้าง
ไฟสองป้ายเหรอฮะ
ไฟสองป้าย
อืม
อ่าถ้ามันห่างกันพอพอสมควรไม่เป็นไรแต่ถ้ามันเข้ามาอยู่ด้วยกันคู่คู่อ่าเป็นสองสองสองอย่างนี้ไม่ได้
อืม อืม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 